ลุกแล้วไป
มันเบ่งของมันอยู่เลยมันมันไป
มันเบ่งไม่ได้
ผมว่าฝากเขา
เอาชุดเข้า เข้าใหญ่ให้หน่อยงั้น
ฮะ
ชุดเข้าบนหลัง
ไอ้ไอ้ไอ้กูเอาเสียข่าวไอ้นี่ในรถ
มามัดมานี่กันมานี่
ไปลูกไปแต่มันเบ่งของมันอยู่น่ะนะ
เบ่งแต่มันเบ่งไม่ได้มันผิดท่าหรือมั้ง
ไม่บอกดอก
เออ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 
มันออกรถแล้ว
นี่เหรอ
ก็ไม่งั้นขันร้อนกว่าก็แล้วล่ะมันต้อง
เฮ้ยว่ามันล้มไปแล้วเด็
เขาชั่วโมงเลย
หืม
มันล้มไปแล้วเดี๋ยวเมื่อกี้มันปัก
ขาเมียนบ่
กล้ากล้าที่ดึงกับกล้าดึงแล้วอย่ามาคอนหลุด
มันจะชนเอาเด็
มัดข้อซะเนี่ย
เขารู้
ฮะ
มัด
ของข้อ
พ่อแม่มันน่ะ
นี่อ่ะ
ไม่ต้องมัดคอแม่มันก็ได้ มัดเสาเลย มัดเสาแล้ว ดึงครึ่งหนึ่ง
ยังไง
นี่
มันก็เลย
มัดเสาดึงครึ่งตัว
เอาไม่เอา
เตะเอา
ธรรมดา
เอ็งจับดิ
ธรรมดาเลยล่ะบ่ว่าเลย
เขาจะไปเยี่ยว
ตัดของงามขาหัว
เขาจะเยี่ยว
เอา เส้นเนี้ยเส้นเส้นยาวนี่เส้นสั้น อีกเส้นหนึ่ง
อีกเส้นหนึ่งอีกเส้นหนึ่ง
อีกเส้นหนึ่ง
เขาปวดไม่ไหวแล้วเนี่ย
เส้นนึง
อีกเส้นหนึ่งไอ้นี่เส้นสั้น
ไป ถ่าย
ถ่ายตรงวัวเหรอ
ถ่าย
ถ่ายตรงวัวใช่ไหม
ถ่ายขาเขาด้วย
ออกข้องออกข้างนอกข้องเลยไปเตะถึงเลยน่ะ
ไปถึงนะคือต้องพัน
เอาเอียงอันนี้
พันครับนะเอียงมาฝั่งนี้นี่
รถน่ะ
น้ำก็ไหลจับจับอยู่
ตลอดบ่ล่ะ
อ่าบ่เปลี่ยนดอก
ไม่เป็นไรหรอก มันแค่สองชั่วโมงชั่วโมงนึง
ประมาณชั่วโมงนี่สิเข้าชั่วโมงแล้ว
อ่ะถ้าครึ่งครึ่งวันอ่ะเสร็จแน่นอน
ตอนนี้ออกนี่
ฮะ
ออกนี่
เฮ้ย
อ่ะเอากล้องขึ้นตัวมันไป
บังคับตัวนะ บังคับตัวมันติดฟ้าไป
ดึงไปเลย
อืม
มาติดเขานี่แหละไอ้ติดเสา
ดึงมา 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 ดึงขึ้นตัวมา
ระวังหัดอันนี้มันเด้
ดึงมา ดึงมาตำตำอีกหน่อยได้ไหม
เอาลงขาพับขาต่อยมันพอระวังหางมัน
เอออะไร เออจับหางดึงหางมา
เอาหางมันออกเอาหางมันออก
ไอ้ช่วงไอ้ข้อขาล่างไอ้นั่นนั่นแหละ
เออ
อ่ะดึงมาดึงดัน
เรื่องอะไร
มามามา
มาดันหาง
มา
เออ
มามา
เอา
ขาดบ่ละเสือกมัน
ไม่ต้อง
คัดไหม
เออ
คัดไหมคัดมาไหม
ครับครับ
คัดมาดีกว่าเนอะ
ครับอืม
เออนั่นเบี้ยงละพันน่ะ
เรียนอยู่
นั่น เบี้ยงมันคือบ่ออก
ท้องคลอดมันหนาน่ะคือว่าน่ะ
แม่ใหม่คือว่าน่ะ
ตัวมันเมียไหม
แม่ใหม่นำเอาสิเฮ็ดให้ขอยาบ่กล้าเฮ็ดแล้ว
ตัวเนี้ย
หมอมันบ่แม่นอันนี้เด้หมองัวหมองัวเพิ่นดึงคูดออกเลยเด้
ย่านถือคอมือตีนคอหยังมันเนาะ มันหูจะเฮ็ดมันก็
เอาไปดึงไปดึงที่เสียเส้นใต้เขารอจึงว่ะ
ย่างบ่เป็นติ
เออจับ
เฮ้ยแต่เขาเอามาเสือกแล้วมัดขามัน
ที่เฮาย่านนะเฮา
เออเฮาว่าย้านติเฮามาหารดึงดิ
ทำทุกวิธีก็ไม่ได้
อือคอมันหลุด
โอ้มันรุด
ถึงงอขาเป๋อีกช่วยอีก
ครับ
เพื่อป้อนเขาหึ
ขาพับขึ้นบนขึ้นล่างยังไม่รู้เลย
เออ มันบ่เข้าใจเฮ็ด
หัว
ออกลูกออกมันมาซอยลูกออกดึงซอยลูกหมอซอยลูก
โอ้ยลูกตัวตืดตืด
เอา
เอายังครับ
ตามตามลงเด้อยันเลยเอา
มันมันตัวใหญ่มันมันลูก
เอายัง เอายังคุณหมอเอายังดึงเลยดิ
เอา
ตัวใหญ่แม่มันนะ
เอายัง
เอา
ลูกเด้อตัวแม่นะลูกเด้อให้พ่อได้มันเด้อ
เอา หนึ่งสอง
เดี๋ยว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 ต้องกดก่อนเอาเสียงลง
โอ้ยแม่มัน
เสียงลง
ดินมันคือออกยากเลย
เออเออเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 
โอ้เหนียวครับเลย
อ่ะหนึ่งเออเอา
โอ้ย
เอาเจ้าของมารับลูกตัว
พอรับพอเอาลูกเอาหน่อย
เอา เอาเออรับเอา
อ๋อยากใช่ปะ
มาลูกเออเอา
เออ
ดึงเทียงมานี่เทียงมานี่เบาๆดึงเบาๆดึง
เบาเบาเบาๆขาจะหัก
เอาหนึ่งสองสามเบาๆหนึ่ง
เออโอ้ตัวบักไงหนึ่งมันยังบ่ล่ะนั่น
เออ เอา
ว้า
เช็ด
ต้นตามบอกโก
เอาเอาฟางก็ได้เอาอะไรก็ได้เช็ดปากมาเลย
ต้นตามบอกโก
เช็ดตูมเลย
เอายัง
ต้นนี่ปาดบ่หมอนี่
เดี๋ยว
หมอเนี่ยเพิ่นเฮ็ดเอง
ยังยังเอาตายแล้วเรากัน
ว่าตุย
เอายังล่ะเสร็จเอาผ้าบ่พอมี
เดี๋ยว
หึ
เอ็งดูตูดมันวะ
ผ้าบ่ล่ะ พอมีผ้าเช็ดปาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวผู้อีกคือเก่า
มันบ่น่ะ
ถ่ายไม่ได้อย่าอย่าอย่าโดน
โอ้ยตัวผู้อีกว่าดิแม่
แต่ว่าอย่าถ่ายถ่ายตรงนี้ไม่ได้
เอาเอาเช็ดเลยเช็ดเลยเอามา
มันแม่นตัวแม่ก็ผสมเบิดละติ
เดี๋ยวมันไอ้นี่
ครับ
นี่แต่ตัวผู้แท้
นี่ตัวผู้ไอ้จ่อยว่าดิ
เดี๋ยวมันจะนี่ เดี๋ยวมันจะโดนแบน
อันนี้ผ้ายังพ่อนี่ พ่อผ้ายังนี่
ผู้อีกล่ะหามงเอ้ย
เออ
อันนี้ทานี่ไอ้ไฟโอ้ยไอ้ไฟ
เมื่อยได้อลูกกูปาดปาดเลยป่ะน่ะ
บอบอบอเดี๋ยวตายเอา
ไหน นี่แม่เข้าอันนี้
โอ้บ่ได้
ได้.